บัดนี้มาดูวิธีรีดด้านนอกเนาะ เก็บงานข้างในเรียบร้อยแล้ว ก็มารีดด้วยเคลือบเงาข้างนอก รีดข้างในข้างนอกก็เรียบเลยเนาะ
ค่ะ เพราะข้างในเขาก็
จ้ะ
เรียบอยู่แล้ว
มันคลายตัวตั้งแต่ตอนเฮาซักเนาะ ผ้านี่
ค่ะ
จะไม่ยับเลย แล้วก็มารีดข้างในข้างนอกเนี่ยก็แทบจะเรียบแล้ว
ค่ะ เรียบ
เฮาก็มาเก็บงานอีกเนาะ
ค่ะ
ด้านพุ้นเพิ่นก็รีดผ้าไหมนะคะ เป็นผ้าไหมคราม ผ้าไหมย้อมคราม ลองเบิ่งวิธีเพิ่นรีดค่ะ ก็บ่ได้ยากหยัง แต่ขอให้ใช้น้ำยาของทางร้านนครภูไทที่มีการเตรียมตั้งแต่การซักอาบ เพื่อให้มันมีน้ำหนักนะคะ ผ้ามันจะงาม บางท่านก็รีดเรียบอยู่เนาะ เรียบสวย แต่คืนเพราะว่าหยัง เพิ่นบ่ได้ลงน้ำหนักผ้า จะเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะ ที่ใช้น้ำยาอาบผ้า จะทำให้ผ้ามีน้ำหนัก แล้วก็เพิ่มความเงาความสดเข้าไป ในรอบที่สอง ขั้นที่สองเนาะ ขั้นแรกคือการซัก ทำความสะอาด ได้อย่างนุ่มนวล แล้วก็มา หลังจากซักก็เป็นขั้นที่สอง ก็เป็นมาลงน้ำยาอาบ เตรียมน้ำหนัก ให้ผ้าพอดีนะคะ แล้วขั้นที่สามก็คือขั้นรีด มันจะงามพอดีพอดี ลองเบิ่งยายปางเพิ่นรีดไป
ได้เลย แป๊บเดียวได้แล้ว เพราะว่ามันได้จากข้างในแล้ว ข้างนอกรีดไม่ใช้เวลาไม่นานค่ะ
ที่จริงใช้น้ำยาอาบผสมรีดก็ได้ก็สวยอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นผ้าไหมพอมาใช้ไอ้เคลือบเงารีดเนี่ย รู้สึกว่าผ้ามันจะขึ้นเนาะ มันจะเงา มันจะนวล มันจะนิ่มลื่น คนใส่ก็สิใส่สบาย แล้วก็ดูว่าผ้า ทำให้ผ้าดูดีแล้วก็บ่ยับเลย เงาขึ้นกับหม่องนะคะ สมเคลือบเงา ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สั่งได้เลยค่ะ มีครบขั้นตอนก็จะมีน้ำยาซัก น้ำยาอาบ แล้วก็รีดเคลือบเงา ลองอยากไปทำใช้เองก็ลองติดต่อมานะคะ โอ้ สามขวดนี้ใช้ได้นานขนาด เผื่อสิหมด ถือว่าประหยัด
ใช้นิดเดียวค่ะ
ใช้นิดเดียวเนาะ ค่ะ ผ้าไหมนิดเดียว ข้างพุ้นแล้วยัง จ้ะ ข้างในแล้วก็ไปรีดข้างนอก ข้างในต้องเก็บงานให้เรียบร้อย ข้างในเรียบร้อย ข้างนอกก็จะสวยนะคะ ถ้าข้างในบ่เรียบร้อย บ่แบะตะเข็บบ่หยัง มันก็จะออกมีร่องมีรอยออกมาเนาะ รีด เอาเก็บงานไปเรื่อยๆ ให้ละเอียดที่สุด ข้างพุ้นแล้วหรือยัง วันนี้รีดผ้ากันรีดผ้าถุง เสื้อเพิ่นรีดไปแล้ว หลายโตแล้ว จ้ะ งานอันนี้ผ้าถุง ลองเบิ่ง อากาศก็ฮ้อนคือเก่านะ บ่มีเลยมื้อเย็น ฝนก็ทำท่าสิตกแล้วก็บ่ตก คือซื่อๆ ลองเบิ่งรีดไป งานคือเงิน เงินคืองาน แม่นบ่
ค่ะ
<laughs> ห้ามต๊อแต๊ะ เบิ่งดูเยิง เบิ่งดู เยิงนี่คือยกนะคะ เยิงนี่คือยก โอ้ สวย สวย อ่ะ ด้านหลังเด้ เสื้อรีดแล้วเนาะ เพื่อนๆ จะสังเกตดูนะคะว่าผ้านี่สิมีน้ำหนัก แล้วก็มีความเรียบ สิบ่แข็งนะคะ สิบ่แข็งกระด้าง หันด้านหน้ามาเลย ผ้านี่จะเน้น จ้ะ เอาลงเลย ผ้านี่สิเน้นเป็นธรรมชาติที่สุด แม่นบ่ ยายปาง
จ้ะ
มันจะมีน้ำหนัก น้ำหนักนี่มาจากตัวน้ำยาอาบ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เงาเงาร่อนลงนี่ก็คือมาจากเคลือบเงานะ มันจะปรับของมันเองเลยค่ะ หลายคนบอกว่ายุ่งยาก อันเพิ่นว่าคือบ่เฮ็ดขวดเดียว จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ เอาซักมารวมกับขวดเดียว อันยังเฮ็ดบ่เป็นนะคะ เดี๋ยวสิพยายามอยู่ ทรี มาเบิ่งยายปางแต่งเสื้อ เพิ่นสิเก็บงาน เอาแต่งให้สวยๆ อันรีดมื้อนึงนี่กะว่าสิรีดมื้อนึงสิได้จักชุดยายปาง
เต็มที่ห้าชุดสิแล้ว
โอ้ คือสิเอาหลายแท้
เร่งเอา
ฮะ
พยายาม พยายาม
มื้อนึงเอาห้าชุดพู
บ่เอาสามชุดนี่ก็ตอนนี้
ฮะ
ถือว่าดีแล้วค่ะ สาม
มื้อ เดี๋ยวนี้มื้อนึงได้ชุดหนึ่ง
ค่ะ
ต่อไปจะเอาสามบ่
สามก่อนค่ะ
แล้วก็เป็นห้า
ห้า
โอ้
มันต้อง
ใจเอาแท้
เอาละเอียดแล้วก็เดี๋ยวค่อยเร่งตัวเองขึ้นไปได้ค่ะ
แหม
ไม่ใหม่
ต่อไปเอามื้อละ 10 เนาะ
<laughs> ไหวอยู่บ่มื้อละ 10 นะ งานละเอียดค่ะ มันออกมาพอรีดมาแล้วก็ต้องให้เนียบทุกอย่างค่ะ ไปใส่ไม้แขวนแล้วก็ต้องเนียบ เก็บตำหนิ
เนียบ
มีรอยนิดหน่อยแล้วก็มาแต่ง
เก็บให้มัน ว่าการแต่งคือแต่งให้มันเรียบให้มันร่อน
ค่ะ
เก็บงานตรงใดที่มันบ่เรียบ เนี่ย ก็ให้มันเรียบ
มีรอยนิดหน่อยแล้วก็แต่ง
ตรงเป็นรอย การแต่งนี่สำคัญเนี่ยเนาะ เก็บงานมันจะเรียบ
เนี่ยแต่งออกมา
ค่ะ ให้มันดูดี เอาจะมื้อละ 10 ชุด
<laughs>
พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ เขียน จ้ะ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ ข้างหน้าแต่งแล้วบ่
แต่งแล้วค่ะ
เออ ติดกระดุมเบิ่งดู โอ้ ยายปางเสียมื้อละ 10 ชุด มันจะบ่หมดแฮงก่อนบ่
บ่ค่ะ ขอแต่มีลูกค้าเข้ามาค่ะ
เอา รีดงามๆ ก็ต้องมีลูกค้าแหละเนาะ
สู้ได้ค่ะ
สวยอยู่แล้ว
ขอให้มีงานเยอะ
เฮ้ย มุมนี้สิบ่ค่อยชัดปานใด